ไม่มีใบขับขี่ เมาแล้วขับ รถไม่ได้ต่อทะเบียนนะครับ รถเป็นชื่อคนอื่นเราเอามาใช้ เรื่องพวกนี้นะครับ พูดถึงพรบก่อนนะพรบนะครับ ให้ความคุ้มครองนะครับพรบให้ความคุ้มครอง ไม่เกี่ยวว่าจะไม่มีใบขับขี่จะเมา รถไม่ได้ต่อภาษีนะครับ หรือว่ายืมรถคนอื่นมาใช้ เงื่อนไขเดียวครับก็คือรถคันนี้นะครับ ต้องมีพรบและพรบไม่ขาดอายุ ยกตัวอย่างครับหลาย ๆ เคสเนาะที่เจอมามอเตอร์ไซค์ครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ล้มเองไม่มีคู่กรณี ในการเบิกเคลมนะครับ เราสามารถเบิกเคลมได้นะครับ จากพรบเราเนาะ30,000 บาทแรกครับ อย่างที่บอกนะเฉพาะผู้ขับขี่นะครับ30,000 บาทแรกเนี่ย ใช้พรบรักษาก่อน ในการใช้พรบรักษานะครับ มีอยู่ 2 วิธีครับ 1นะครับก็คือเราเนี่ย มอบอำนาจให้ทางโรงพยาบาลเป็นคนเบิกเลย เป็นคนเบิกค่ารักษาเนี่ยเบิกตรงกับบริษัทพรบเลย หรือ2นะครับสำรองค่าใช้จ่ายทั้งหมดไป แล้วก็เก็บใบเสร็จเนี่ยเอาไปเบิกกับบริษัทพรบ แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้มอบอำนาจไปเลยครับ ให้ทางโรงพยาบาลไปเบิกเลย ทางโรงพยาบาลนะครับเขาไม่ได้ไปเบิกเกินนะ เขาก็เบิกแค่ค่ารักษาพยาบาลตามจริงครับ ยกตัวอย่างครับอย่างเช่น การรักษาในครั้งนี้นะครับ หมดไป10,000พรบเนี่ย30,000 บาทแรกนะครับ เราใช้พรบก่อนเนาะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไปเบิก10,000 บาทนะครับเขาไม่ได้ไปเบิก30,000นะในกรณีเดียวกัน ถ้าเราเนี่ยสำรองจ่ายไปก่อน จ่ายค่ารักษาพยาบาลเอาใบเสร็จมาไปเบิกกับบริษัทพรบเราก็เบิกได้แค่10,000เดียวนะครับ เพราะว่าพรบเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลตามจริงนะครับ ไม่เกิน 80,000 บาทสำหรับคนถูกนะ คนถูกก็คือใครครับ คนซ้อนครับ ในกรณีที่ผมยกตัวอย่างนะขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วล้มเอง ผู้ขับขี่เนี่ยนะครับ สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นตามจริงไม่เกิน 30,000 บาท แต่คนซ้อนนะครับ ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเบิกค่าสินไหมทดแทนนะครับ ได้ไม่เกิน 80,000 บาทรวมมูลละเมิดคำว่ามูลละเมิดผมพูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนะในการเรียกร้องนะครับ มูลละเมิด